สวัสดีครับผมอยู่กับผม 9KAO Guangzhou ครับคุณผู้ชมเจอกันที่เกมนี้เลยนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำเล่นตามนะครับก็ไม่แนะนำเสี่ยงโชคใดๆนะครับคุณผู้ชม ไปลุยเลยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ episode ต่อเนื่องนะครับ ไปลุยเลยแล้วกันนะครับ ลุย จัดไปครับ จะบึมบ้ามซัมเบ้หรือเปล่านะครับรอบนี้ ไม่เน้นไหลนะครับไม่ไหลแล้วจังหวะนี้ เวอร์ชั่นที่3นะครับ ก็ ตอนที่มาใหม่ๆเกมนี้ก็ มีซึมนะครับคุณผู้ชมซึมปลายเลยนะครับคุณผู้ชมเหลือจะรั่ว <laughs> ซึมปลาย โอ้โห
Focused and victorious.
แต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชม ปล่อยไว้นานละปล่อยไว้หลายสัปดาห์ละรอบนี้กลับมา ซ้ำหน่อยจะเป็นยังไงนะครับ เวอร์ชัน
Wisdom is victory.
คริสต์มาสนะครับ อาธีนา เกินไปหรือเปล่าซอ เอาเหลืออีก3ที เฮ้ยใจเย็นดิ ยังไม่ทันไรเลยนะจะจบซะแล้วไหลไปก่อนเลยคอมโบคอมจอย
Knowledge is power.
เอาละครับคุณผู้ชม เอาไม่ไหลไปต่อล่ะ นิดเดียวเอง ต้องไหลแล้วล่ะจังหวะนี้ไง ไหลไหมเนี่ย last game ครับรอบนี้ ยาวไปเลยยาวไปครับเฮีย โอ้โห ฮัลโหลครับคุณผู้ชม เรียบร้อยนะคุณผู้ชมจังหวะนี้ ถอยก่อนแล้วกันนะครับ ไป รอบที่2นะครับ ต้องถอยก่อนละ รอบแรกก็พันโลแล้วอ่ะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ต้องมีเสกอะ เสกอยู่ไหน เสกไหม อาทิน่ายังไม่เสกอะไรนะครับ ก็ยังไม่มีอะไร ไหลอย่างเดียวเลย ไหลแต่ไม่มีอะไรเลยครับ รอบนี้ผมว่า แห้วอีกเช่นเคยแน่นอนน่ะ อาทิน่าไม่เสกอะไรเลยทั้งนั้น เงียบกริบเลยนะครับ เหลือจะรั่ว ไม่มีอะไรมาเลยนะครับตรงนี้เนี่ย เหลือแค่2รอบแล้วอ่ะ ก็คือจะเอ็นเกมแล้วนะโอ้โหเพิ่งจะมา ครับคุณผู้ชม มาในตอนนี้ อันนี้ ขาดอีกอันหนึ่งนะ อันเดียว ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับจังหวะนี้นะคุณผู้ชมไปรอบสุดท้าย มาไม่พร้อมเพรียงกันนะครับ พะโล้ดีครับรออะไรอ่ะ พะโล้อีกแล้วนะครับ ไปลุยเลยแล้วกันนะครับรอบนี้ จัดไปครับซอ
Free spins.
10 ครั้งนะครับ
Wisdom is
โอเคสวย ไหลหน่อย ต้องไหลอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลยสวยงาม คัมภีร์ว่ายังไงครับคัมภีร์เขียว สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ ต้องไหลยาวกว่านี้หน่อย อย่าเพิ่งหยุด ไหลไปอีกสวย แล้วก็ไหลอีกสวย แล้วก็ไหลอีกครับ สวย สวยโลน ไหลอีก คัมพีรู้เรื่อง แล้วก็ไหลมีเสกไหม <laughs> เอาว่ะครับคุณผู้ชมรอบนี้ เสก เสกเหอะ มันต้องอย่างนั้นครับซอเสกดีครับรออะไร บึ้มบั้มซัมเบ้ไปนะครับผมจังหวะนี้ <laughs> ไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชม แต่ก็ยัง ไม่ลั่นนะครับยังไม่ลั่น สวย เริ่มเบาแล้วล่ะ อีก5รอบครับ
Victory favors the brave.
เน้นไหลยาวครับ อ๋อนี่ไงเสกตรงนี้ไง โอ้โหโล่ ต้นคริสต์มาสครับคุณผู้ชม โอเค รอดนะครับในรอบนี้นะ แต่จะหาทางกลับบ้านได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งเลย ไหลยาวไปเลย ยาวไปเลย ยาวไปอีก อย่างนั้นเลย ขอบคุณครับ แล้วก็ไหลอีกขอบคุณครับ ไหลอีก รู้เรื่อง บึ้มบั้มซัมเบ้ไปดิครับผม เอาเรื่อง รอบเดียวครับ ไหลนะรอบสุดท้ายเนี่ย โอเค ไหลยาวๆเลย แค่นี้ <laughs> โอ้โห อย่างยากเลยครับคุณผู้ชม ยากเกิน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ยังดีนะครับที่ยังกลับมาอยู่ครับคุณผู้ชม เกือบไม่ไหวซะแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ยังไม่บึ้มบั้มซัมเบ้นะครับคุณผู้ชม ยังไม่ลั่นนะครับ ก็นั่นเลยครับ เวอร์ชันที่3นะครับ Wisdom นะครับก็ of Athena นะคุณผู้ชม สำหรับเวอร์ชันนี้ คิดว่าจะมาในช่วงแบบคริสต์มาสนะครับแต่ก็ ยังไม่ใช่ครับยังไม่ถึงเวลานะ โอเคครับ ก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด sub ไว้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปแล้วกันนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่สนับสนุนการลงทุนทุกรูปแบบนะครับ มันเป็นเกม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ